สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังช่องการสรัญญาอยู่นะคะ หลายๆปีที่ผ่านมาต้องบอกก่อนว่า สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรตติ้งที่เขามาแรงที่สุดตอนนี้ก็คือเมืองไทยแคปปิตอลนะคะ เพราะว่าสาขาก็เยอะแถมกู้ได้จริงที่สำคัญนะคะ ได้ทุกรายไม่เช็คเครดิตบูโรด้วยที่ เหมาะกับคนที่ติดเครดิตบูโรแล้วก็อยากได้เงินทุนสำรองเอามาไว้ใช้จ่าย หรือว่าเอาไว้ขับเคลื่อนด้านเศรษฐกิจของตัวเอง หรือว่าใช้จ่ายในยามจำเป็นด้านการค้าการขายของเรานะคะ ซึ่งเอกสารก็ไม่ยุ่งยากวันนี้มันมีคำถามมากมายเกี่ยวกับเมืองไทยแคปปิตอลค่ะ เราจะมาไขข้อสงสัยทั้งหมดว่ากู้ยังไงอะไรยังไง แล้วก็ที่สำคัญได้ได้ยากได้ง่าย แล้วง่ายเนี่ยง่ายขนาดไหนเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกของการที่อยากจะกู้เมืองไทยแคปปิตอลนะคะ ไปที่สาขาที่ใกล้บ้านเราที่สุดที่เรามีทะเบียนบ้านนะคะ ใกล้ที่สุดก็ไปที่สาขานั้นได้เลย พอไปถึงเพื่อนๆก็ไปถามว่าอยากจะสมัครสินเชื่อส่วนบุคคล จริงๆอ่ะเขามีทั้งสินเชื่อจำนำรถนะคะ สินเชื่อเอ่อเขาเรียกว่าสินเชื่อ Pay Later นะคะสำหรับเกษตรกร แล้วก็รวมไปถึงสินเชื่ออีกตัวหนึ่งที่มาใหม่นะคะ นั่นก็คือโฉนดที่ดิน แต่สินเชื่อที่เขามีอยู่แล้ว นั่นก็คือสินเชื่อ เขาเรียกว่าสินเชื่อส่วนบุคคลค่ะ สินเชื่อส่วนบุคคลเนี้ยง่ายๆเลยเพื่อนๆแต่ละสาขาเขาจะใช้ไม่เหมือนกัน เพราะบางสาขาเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนเนื่องจากว่าลูกค้าอาจจะไม่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ส่งไม่อะไรเงี้ยเขาก็จะปรับเปลี่ยนไปตามสาขาแต่ปกติแล้วเนี่ยเวลาไปเนี่ยเขาก็จะเอาสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนที่สำคัญค่ะ ถ้าเกิดเราว่ามีงานประจำเราทำงานอยู่ในพื้นที่หรืออะไรเงี้ยเขาก็จะขอสลิปเงินเดือนหรือว่าบัตรพนักงานหรือว่า statement แต่ถ้าเกิดเราไม่มีเลยอ่ะอย่างเราไม่มีเลย เรามีทะเบียนบ้านอยู่ที่นี่เขาก็จะใช้สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ใช้ก็คือที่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 ของแอดไปถามมานะก็คือบิลค่าไฟฟ้า แล้วก็ถ้าเขาอยากขออะไรก็ให้ไปเลย จะได้ขั้นแรกคือ ห้าพัน บาท ได้แน่นอนได้วันนั้นเลยค่ะ ห้าพัน บาท ใช้เอกสารไม่ยากเพื่อนๆไปสอบถามสาขาที่ใกล้เคียงที่สุดค่ะ จะยังไม่ให้มีในยืมในแอปนะ เพื่อนๆต้องไปสมัครด้วยตัวเองก่อน แล้วเขาใช้เอกสารอะไรก็เอาเอกสารนั้นให้เขา ส่วนมากเขาจะใช้สลิปเงินเออ statement หกเดือนค่ะ ถ่ายเอกสาร statement หกเดือนไปให้เขาด้วย ที่ใช้หลักๆเลยอะง่ายๆเลยที่ใช้แต่ที่เหลือแล้วแต่สาขาไหนว่าเขาจะขอเพิ่มเติมนะคะ เช่นสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ บัตรพนักงานถ้ามี ถ้าไม่มีก็ใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะ statement บัญชีย้อนหลังนะคะหกเดือนถ่ายเอกสารไปให้เขาเลย ที่เหลือเขาจะขออะไรเพิ่มเดี๋ยวเขาจะบอกเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญได้มาวันนั้นเลย ห้าพัน บาทง่ายๆเลยค่ะ เช็คเครดิตบูโรนะคะ อันนี้ confirm ถ้าวันนั้นสมมติเขาขอเอกสารแค่สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็ statement ย้อนหลังหกเดือนก็ให้เขา แต่ถ้าเกิดเขาขอบิลไฟฟ้าก็ให้เขา ถ้าเกิดไม่มีบิลไฟฟ้าก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขาจะขอเอกสารอะไรของเขาเพิ่มเติมได้แน่นอน เมื่อเราได้ ห้าพัน บาทแล้วนะคะ มีคำถามต่อกลับมาว่าเราชำระคืนไปกี่งวดถึงจะสามารถกดเงิน ห้าพัน บาทนี้กลับมาใช้ได้เหมือนเดิม จากนั้นนะคะ เมื่อเราได้ ห้าพัน บาทแล้วเนี่ย เราสมัครสินเชื่อของเขาได้แล้วเนี่ย เขาก็จะให้เราโหลดแอปพลิเคชันค่ะ เมืองไทยแคปิตอล แล้วก็ใส่ข้อมูลของเราทุกอย่าง ต่อไปนี้เวลาเรากดโอนเงินนะคะ เราชำระไปแล้ว เราก็สามารถดึงเงินที่เราชำระงวดแรกเนี่ย เอากลับมาใช้ใหม่ได้โดยการปรับสัญญาในในแอปพลิเคชันนั่นเลย ส่วนเรื่องของการปรับสัญญานะคะ ต้องทำยังไงขั้นตอนอะไรบ้าง เดี๋ยวคลิปหน้าแอดมินจะมาสอนนะคะ ง่ายๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าสมมุติว่างวดละ ห้าพัน บาทนะคะ ทั้งหมด สิบ งวดก็ตกเดือนละ ห้าร้อย กว่าบาท เราอยากดึงสมมุติว่าเดือนนี้เราชำระไป หกร้อย กว่าบาทใช่ไหมคะ ก็จะเป็นดอกเบี้ยประมาณห้าสิบหรือหกสิบ บาทนี่แหละจำไม่ได้ เราก็จะเหลือยอดที่เราสามารถถอนออกไปได้อีก สี่ร้อยเก้าสิบ กว่าบาทอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะสามารถปรับปรับสัญญาในนั้นได้ แต่แนะนำว่าถ้าถ้าเกิดว่าใส่ไปสักสองงวดแล้วค่อยกดออกมาก็ได้ค่ะ ปรับสัญญาใหม่ก็ได้ ก็เหมือนกับว่าได้วนเงินกลับมาใช้เหมือนเดิมค่ะ อันเนี้ยก็ไม่ต้องไปหยิบยืมใคร สมมุติว่าเราจ่ายเข้าไปหลายๆงวด เราก็ดึงกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม แล้วก็เริ่มนับงวดที่หนึ่ง สอง สามใหม่ อันเนี้ยก็ทำได้ง่ายๆ แต่ว่าขั้นขั้นแรกต้องไปสมัครที่สาขาเท่านั้นนะคะ อย่างคำถามที่สองต่อมาบางคนถามว่าแล้วอยากได้วงเงินเพิ่มทำยังไง เพื่อนๆจ่ายไปทั้งหมดก่อนหกงวดค่ะ ให้เกินครึ่งงวดไปก่อน สมมุติว่าเราได้ ห้าพัน บาท เราจ่ายไปละห้างวด เข้างวดที่หก งวดที่หก เราจ่ายเสร็จปุ๊บ กลับไปที่สาขานะคะ เพื่อไปขอเพิ่มวงเงินได้อีก สามพัน บาท ก็จะเป็น แปดพัน บาท เราก็จะได้เงิน สามพัน บาทกลับมาในวันนั้น แล้วก็วงเงินเราในแอปพลิเคชันก็จะเป็น แปดพัน บาท ค่างวดมันก็จะเพิ่มขึ้นจากงวดละ ห้าร้อย กว่าบาท เป็นงวดละ แปดร้อย กว่าบาท แปดร้อย กว่าบาทเนี่ยเราใส่เข้าไป เราชำระคืน แล้วก็พอเราอยากได้เงินกลับมาใช้ใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็ชำระเข้าไป แล้วก็กดออกมาใหม่ ปรับสัญญาใหม่ค่ะ เพื่อนๆก็จะได้เงินกลับมาใช้ เจ็ดร้อย กว่าบาท ที่เหลือก็จะเป็นดอกเบี้ยไปนะคะ แล้วก็บางคนถามว่าถ้าเกิดว่ามีสินเชื่อรถจำนำมอเตอร์ไซค์กับเขาเนี่ยสามารถขอเงินเพิ่มได้ไหม ข้อที่สามนะคะ นี่เป็นข้อที่สาม ถ้าเกิดก็ใครจำนำสินเชื่อทะเบียนรถกับทาง เมืองไทยแคปิตอลเนี่ยแนะนำว่างวดที่สี่ขึ้นไปนะคะ ค่อยไปขอเงินเพิ่มนะงวดที่สี่ขึ้นไปหรือครึ่งงวดก็ยังดีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวจ่ายสี่งวดแล้วไปขอรีใหม่ อันนี้ก็ทำได้นะคะ แต่ว่าหนึ่ง สองเนี่ยไม่แนะนำให้รีนะคะ มันจะได้น้อยแล้วมันไม่คุ้มค่า ปกติเขาก็จะไม่ทำกัน ก็ให้ได้สี่งวด บางคนถามว่าถ้าเกิดมีสินเชื่อจำนำทะเบียนรถกับทางเมืองไทยแคปิตอลแล้วอยากจะได้สินเชื่อส่วนบุคคลตัวนี้ได้ไหมได้ค่ะ เพื่อนๆจ่ายไปก่อนสองงวด แล้วจากนั้นไปขอสินเชื่อส่วนบุคคลตัวนี้ก็จะได้หลักฐานเอกสารก็ไม่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย ก็เท่ากับว่าเราก็มีสินเชื่อสองตัวกับทางเมืองไทยแคปิตอลค่ะ ทำสินเชื่อให้ดีนะคะ ทำเครดิตให้ดี รับรองได้เงินเพิ่มเรื่อยๆ สมมุติว่าจาก แปดพัน บาท สินเชื่อส่วนบุคคลเนาะ รอบแรกได้ ห้าพัน รอบเราจ่ายไปได้ ห้างวด เข้างวดที่หก เราไปขอเพิ่มได้อีก สามพัน เราจ่ายไปอีก ห้าหก งวด เราไปขอเพิ่มอีก เราก็จะได้เพิ่มมาอีก สี่พัน นะคะ ก็จะเป็นวงเงินหมุนเวียนให้เราใช้อยู่นั่นแหละเราก็จะได้ไม่ต้องไปหยิบยืมใคร เราทำเครดิตให้ดี เราก็สามารถวนกลับเอามาใช้ใหม่ได้ค่ะ นี่คือคำตอบนะคะ ส่วนใครถามว่าเช็คเครดิตบูโรไหม ไม่เช็คค่ะ แต่ใช้เช็คในพื้นที่นะ เช่น สมมุติว่าสาขาเนี้ยคุณอยู่ในพื้นที่เขาไหมแบบนี้ค่ะ เขาจะให้เป็นแบบนั้นมากกว่านะคะ ยังใดๆแล้วนะคะ แนะนำให้ไปสอบถามที่เมืองไทยแคปปิตอลใกล้บ้านคุณที่สุดค่ะ หรือว่าโทรไปสอบถามก็ได้นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ใจดีคอยบอกแล้วก็คอย อ่าให้คำแนะนำเราอย่างดีมากๆเลย ถ้าถามว่าตอนนี้ สินเชื่อตัวไหนที่กู้ง่ายมากที่สุดนะคะ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยแนะนำให้เมืองไทยแคปปิตอลเพราะไม่ดูเครดิตบูโรใดๆทั้งสิ้นค่ะ แต่ว่าทำเครดิตให้ดีนะ จะได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้คำตอบของเมืองไทยลีสซิ่ง เมืองไทยแคปปิตอลขออภัยค่ะ เมืองไทยแคปปิตอลก็ตอบให้ชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครมีคำถามอะไรก็เพิ่มเติมแล้วกัน เดี๋ยวแอดจะรวบรวมแล้วเอามาตอบให้นะคะ ตอนนี้สินเชื่อที่ง่ายที่สุดก็คือเมืองไทยแคปปิตอลนะ อ่า ได้ง่ายนะคะ แล้วก็ทำเครดิตให้ดีนะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะ มีอะไรสอบถามได้ค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ตาโก้สตูดิโอโปรดักชั่น